สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงนะครับ วันนี้นะครับได้รับมอบหมายนะครับอ่า FC จากเชียงใหม่นะครับอ่าอุดหนุนอ่าลอตเตอรี่ลุงมนนะครับ แล้วก็จะมอบเอามามอบให้กับคุณยายจำลองนะครับ คุณยายจำลองคนสวยอยู่บ่
สวยค่ะ
เออถ้าถ้าคนสวยนะของจริงนะครับ เดี๋ยวจะอ่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นแปดใบนะครับ เลขสวยมากเลย
ตรงกับเลขคอยบุญหรือเปล่า
สวยมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดแปดใบ ขยี้ขยี้ขยี้ให้ดูหน่อย
ค่ะให้ป้าถูกรางวัลนะคะ ไม่ถึงอะไรก็ให้ถึงสองตัวท้ายนะคะสามตัวหน้านะคะ
นี่นะครับ FC จากเชียงใหม่นะครับผมลุงมนจัดการให้แล้วนะครับ
เดี๋ยว
อ่ะ ขอบคุณ FC โอเคมามาผมผมอันนี้ให้
ค่อยก็ยังบ่ทันได้ได้เนาะ เด้งมาทีเด้งเด้ง
ก็นี่ไง
เด้งมาทีจะเด้งเด้งอะเด้ง
อ่ะ
เด้งเบิ่งเจ้าภาพ
เด้ง
โอเค
จงเจริญ
เด้งเด้ง
อ่า FC จากไหนคะ คุณ
เชียงใหม่ครับผม
จากเชียงใหม่เนาะ
ครับ
ชื่อมีชื่อไหม
จ้า
ไม่บอกว่าจากเชียงใหม่ก็พอ
เออโอเค อ่า ขอขอบพระคุณ FC ยายจำลองอยู่เชียงใหม่นะ ที่ฝากรางวัลหรือฝาก อ่า ทรัพย์สินเงินทองมาให้ยายเนาะเจ้าก็ขอขอบคุณมากๆ ขอให้ครอบครัวของเจ้านะมีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บ อย่าจนคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มีแต่รวยกับรวย มีแต่มีความสุขอายุมั่นขวัญยืนร้อยปี เฮงเฮงเฮงรวยรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ รวยรวยรวย และรวยค่ะ
ร้องเพลงเพิ่นฟังจากเพลงแนวว่าซั่น
ฮะ
ร้องเพลงเพิ่นฟังแหน่
เพลงหยังเพิ่นอยากฟังเพลงหยัง
อ่า เพลงหยังก็ได้ว่าซั่น
เพลงหยังก็ได้เออ
เออ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตาแข็งยามเมื่อแลงพันหวาน จะมีใส่ใดไผเดต้องการ จะมีใส่ใดไผเดต้องการน้อง นั่นจะคอย
<laughs> โอเคนะครับ
โอเค
คลิปนี้ก็อ่าขอบคุณ
คลิปนี้ก็
FC จากเชียงใหม่มากเลยนะครับที่มอบ
ค่ะขอ
รางวัลให้ยายจำลองนะครับ
ขอบคุณลุงมนสายเฮง
ให้คุณป้า
ครับผม
ที่นำสะพานบุญมาให้
ครับ
คุณยายจำลองบ้านกกอก
ครับผม
มาดามบ้านกกอกนะคะ ขอรับทรัพย์สินเงินทองของเจ้าไว้นะตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยถามว่า ค่อยจะให้ย่าซีหนึ่งใบได้บ่
แล้วแต่ครับเพราะว่า
แล้วแต่
ยก ยกยกให้ยายแล้ว
แล้วแต่
ครับ
ค่อยจะมอบให้ย่าอาชี
จ้า
เอาเลยครับเอาเลย
ต่อนะคะ
เอาเอาเอา
ค่ะ
นะนะคุณย่านะ
จ้
อ้าว
เดี๋ยวค่อยจะมอบให้เจ้า
าจ้าจ้าจ้า
ครับ
เด้อ
จ้า
ผม
อ่ะนี่นะคุณย่า
นะคะ
เอาหนึ่งใบค่ะ คุณย่าค่ะ
จ้า
อ้าวนี่คร
ขอบคุณค่ะ
ับ
อ่
ขอบคุณ
ยาอาชี
า
นะคะ นี่
ก็ได้
แบ่ง
ค่ะ
รับ
แบ่งปันให้
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ครับผม
คุณย่าด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
โอเคนะ
จ้าขอบคุณ
ค่ะ
ครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดี โชคดีไม่มีหนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ